รายการ Beauty Be Belle เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ การกรีดอายไลเนอร์นั้นเป็นวิธีเพิ่มความคมเข้มให้กับดวงตาของเราแบบ basic ที่สุดค่ะ จะเห็นได้ว่าสาวๆทั่วโลก ใครๆก็ใช้กันทั้งนั้นค่ะ แต่สาวๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมสาวอาหรับถึงกรีดอายไลเนอร์แล้วดูสวยคมเป็นพิเศษ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ สนับสนุนโดย 12 Plus Miracle ไก่งามเพราะขน คนตาคมเพราะอายไลเนอร์ค่ะ แต่ว่าไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหมคะว่าสาวอาหรับเนี่ยเขาตาคมมากจริงๆนะคะ แต่ว่าการที่เราจะแต่งตาคมได้สำหรับสาวอาหรับเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องเลือกอายไลเนอร์ที่เหมาะกับการกรีดอายไลเนอร์แบบนี้ด้วยค่ะ จะต้องใช้อายไลเนอร์ยังไงบ้าง แล้วมีวิธีแต่งยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ทาอายแชโดว์สีทองที่หัวตา จากนั้นทาอายแชโดว์สีเขียวที่หางตาค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ใช้ 12 Plus Miracle Perfect Eyeliner กรีดอายไลเนอร์ทั้งขอบตาบน และขอบตาล่าง เพื่อให้เส้นสีดำสนิท เพิ่มความโดดเด่นให้ดวงตาดูกลมโต ติดทนนาน กันน้ำ กันเหงื่อ และไม่เป็นแพนด้าค่ะ ปากกาหัวเมจิกนี้ให้เส้นสวยสม่ำเสมอ เขียนง่ายด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ใช้ 12 Plus Miracle Perfect Mascara ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่าง ด้วยแปรงโค้งงอนพิเศษ ที่จะช่วยให้ขนตายาวขึ้น และงอนเด้งสูงสุดถึง 120 องศา ดูหนาขึ้นถึง 10 เท่า ที่สำคัญไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ กันทั้งน้ำ ทั้งเหงื่อ อีกอย่างล้างออกง่ายมากๆค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ปัดแก้ม และทาปากสีชมพูนูด เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะดูสวยคมในสไตล์สาวๆอาหรับแล้วค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ การกรีดอายไลเนอร์แบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่กรีดให้หนาขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แต่จะมีอายไลเนอร์ไม่กี่แบบนะคะ ที่สามารถกรีดได้คมชัด แล้วก็อยู่ทนได้ตลอดทั้งวันค่ะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ 12 Plus Miracle ค่ะ สนับสนุนโดย 12 Plus Miracle
ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ
วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะ จากหน้าร้อนสู่หน้าฝนหน้าฝนสู่หน้าหนาวพอหน้าหนาวปุ๊บถ้าเราใส่เป็นกางเกงขาสั้นขาเราอาจจะแตกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่แนะนำก็คืออยากให้ใส่กระโปรง Maxi กันค่ะ แต่ว่าบางคนนะคะ ซื้อกระโปรง Maxi มาใส่แต่ก็ ทำไมฉันใส่แล้วไม่สวยเหมือนคนอื่น อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่กระโปรง Maxi ไม่เข้ากับรูปร่างตัวเองค่ะ วันนี้ค่ะเบลเลยมีวิธีการใส่กระโปรง Maxi ให้เข้ากับรูปร่างมาฝากกันค่ะ
เริ่มที่สาวตัวสูงที่อยากดูเตี้ยลง ให้เลือกกระโปรง Maxi ที่มีสีสัน และลายตัดกันในแนวขวาง ใส่คู่กับรองเท้าส้นเตี้ย เบลเซอร์ตัวสั้นๆ หรือเสื้อที่คลุมแค่ไหล่และอก ก็จะช่วยลดทอนความสูงได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อด้วยสาวรูปร่างผอม สาวรูปร่างนี้ใส่กระโปรง Maxi แล้วดูน่าอิจฉาที่สุด ยิ่ง maxi skirt อัด pleat ด้วยแล้ว ก็ยิ่งเลิศสุดๆ หรือจะเป็นแบบ see-through ก็ออกมาดูดีทั้งนั้นค่ะ สำหรับสาวอวบห้ามใส่กระโปรง Maxi อัด pleat เด็ดขาดค่ะ เพราะมันจะยิ่งเพิ่มความหนาให้กับตัวมากขึ้น รวมทั้งห้ามใส่กระโปรง Maxi ที่มีเนื้อผ้าหนา เพราะจะยิ่งเน้นให้เห็นความอวบอ้วนที่ควรจะพรางเอาไว้ค่ะ ส่วนสาวตัวเตี้ยให้ใส่กระโปรง Maxi กับเสื้อเข้ารูปคอวีหรือคอยูที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือรองเท้าส้นสูงที่จะช่วยให้สาวรูปร่างนี้ดูสูงขึ้นได้ค่ะ และห้ามใส่กระโปรง Maxi ลายขวางเด็ดขาดนะคะ เพราะมันจะทำให้ดูเตี้ยตันมากค่ะ
fashion สมัยนี้นะคะมีเยอะมากจนบางทีเนี่ยเราอาจจะตามไม่ทันค่ะ แต่ว่าการที่เราจะแต่งตามทั้งทีนะคะ เราควรที่จะดูตัวเราเองก่อนค่ะ เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดเนี่ยบางทีอาจจะกลายเป็นดับได้นะคะ fashion เนี่ยต้องเลือกให้เหมาะกับรูปร่างแล้วก็สีผิวค่ะ เพราะว่า fashion เนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วสาวๆล่ะคะ มี fashion แบบไหนบ้างที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเอง เข้ามาแชร์กันใน Facebook รายการค่ะ
ช่วง Talk About ถามมาตอบไป คำถามช่วง Talk About ในวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนค่ะ ถามกันมาว่าการทานคอลลาเจนเนี่ยจำกัดอายุของผู้ทานไหมคะ หรือมีข้อจำกัดอะไรบ้างคะอยากจะบอกว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวก็สามารถทานคอลลาเจนได้ค่ะ สามารถทานคอลลาเจนได้ตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการดูแลผิวตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ แต่มีข้อจำกัดว่าคนไหนที่แพ้อาหารทะเลไม่ควรทานคอลลาเจนค่ะ นอกจากนี้นะคะคอลลาเจนยังช่วยบำรุงข้อต่อกระดูกอ่อน ลดการสูญเสียแคลเซียมค่ะ อันเป็นสาเหตุของโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุด้วยนะคะสาวๆ ช่วงท้ายของวันนี้นะคะ อยากจะถามสาวๆว่าชอบกรีดอายไลเนอร์แบบไหนกันบ้างคะและอีกหนึ่งอย่างค่ะ อยากถามว่าชอบใส่กระโปรงแบบไหนกันบ้าง หรือถ้าใครมีไอเดียเก๋ๆในการประดิษฐ์กระโปรงแบบ DIY ก็อย่าลืมเอามาแชร์กันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ 12 Plus Miracle ค่ะ Studio Beauty Be Belle มีสุข Resident ชุดสวยๆจาก Ivory Garden The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ ใครมีเทคนิคเกี่ยวกับความสวยความงามปัญหาที่อยากจะมาพูดคุย facebook.com/beautybebelle ค่ะ หรือว่าทาง Twitter ก็ได้นะคะ Beauty Be Belle ตรงตัวเลยค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ที่เดิมช่อง 8 นะคะ ขอให้สวยๆกันทุกคนเลยค่ะ เพียง เรามาหาวิธีที่จะให้ผิวสวยๆของเราเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆดีกว่า อย่างนี้มันต้องมีตัวช่วยใช่ไหมคะสาวๆ ผิวของเราจะได้สุขภาพดี วันนี้โบมีเมนูเรียกความสดใสของผิวกลับคืนมาค่ะ
Right now. Safe and